หญิงได้ไงเป็นผู้หญิงมันก็ไม่ดีเลยสิ
บังคมพะยะค่ะ เสด็จพ่อเสด็จแม่
เป็นผู้ชายอ่ะ
ทำอะไรอยู่เหรอพะยะค่ะ
สยมลูกพ่อ
องค์ราชบุตรถวายบังคมเพคะ
สวัสดีครับป้าสีโพ
เพคะ
เสด็จพ่อพะยะค่ะ
ไปโมเที่ยวเล่นที่ไหนมาลูกฮะ
กระหม่อมฉันไม่ได้ไปไหนหรอกพะยะค่ะพอดีว่าสยมน่ะตั้งใจที่จะมาหาเสด็จแม่กับเสด็จพ่อแล้วพะยะค่ะ
มาหาเสด็จแม่กับเสด็จพ่อ
เอารางวัลหน้าเวทีครับ
พะยะค่ะ เดี๋ยวมานะพะยะค่ะเสด็จพ่อ
เอามาเผื่อพ่อบ้างนะลูกนะ
วันพิษครับ
สวัสดีครับ
เต๋ากับเบลเห็นเปล่าสอนรามได้รางวัลอีกแล้ว
เห็นจ้ะ
ขอบคุณนะครับ
จำเริญจำเริญ
ที่สยมมาหาเสด็จพ่อวันนี้เพราะว่าสยมอยากจะรู้ว่าเมื่อไหร่เสด็จแม่จะออกน้องสักทีนะพะยะค่ะสยมน่ะอยากมีเพื่อนเล่นแล้วพะยะค่ะเสด็จพ่อ
ชมการแสดงกันต่อ
ไอเรื่องนี้พ่อถาม แม่เจ้าหลายครั้งแล้ว พ่อก็ยังไม่รู้เหมือนกันลองถามเสด็จแม่เจ้าใหม่ดูสิ
ให้สยมถามเสด็จแม่เหรอพะยะค่ะ เออเสด็จแม่พะยะค่ะสยมอยากรู้ว่าเสด็จแม่น่ะก็ตั้งท้องมานานแล้วแล้วเมื่อไหร่เสด็จแม่จะออกน้องสักทีเหรอพะยะค่ะสยมอยากมีเพื่อนเล่นแล้วพะยะค่ะสยมจะรักน้องให้มากที่สุดเลยพะยะค่ะเสด็จแม่
จริงๆล่ะลูก
จริงๆพะยะค่ะ
ใกล้กำหนดที่จะคลอดแล้วล่ะเพียงแต่ว่า แม่ไม่รู้ว่าเป็นวันไหนเท่านั้นเองลูก
ถ้าเสด็จแม่จะออกน้องเสด็จแม่ออกน้องมาเป็นผู้ชายได้ไหมพะยะค่ะสยมจะเอาน้องมาเป็นเพื่อนเล่นและสยมจะรักน้องให้มากที่สุดเลยพะยะค่ะเสด็จแม่
แม่ก็หวังไว้เช่นนั้นเหมือนกัน
จริงนะพะยะค่ะ
แต่ถ้าหากว่า แม่คลอดน้องออกมาเป็นผู้หญิงแล้วจ๊ะ
ไม่เอาพะยะค่ะเสด็จแม่สยมไม่อยากได้น้องผู้หญิงพะยะค่ะถ้าหากว่าเสด็จแม่ออกน้องมาเป็นผู้หญิง คำสาปของพ่อปู่เมงรายต้องประกาศสิทธิ์แน่ๆเลยพะยะค่ะเสด็จแม่
อย่าพูดแบบนี้ลูก
สยม
ไม่เอานะพะยะค่ะสยมอยากได้น้องผู้ชาย
อย่าพูดแบบนี้เลยนะเพคะองค์
เสด็จแม่
เจ้าเรื่อง
ราชบุตร
อย่าออกน้องมาเป็นผู้หญิงนะพะยะค่ะสยมไม่ยอมนะพะยะค่ะเสด็จแม่
อะไรมาพูด
องค์ราชบุตร
เสด็จแม่ต้องออกน้องมาเป็นผู้ชายนะพะยะค่ะ
และแล้ว
พระบาท
พระนางเชียงโฉมก็เจ็บ
อาการแบบนี้
เสด็จแม่
พระครรภ์เหมือนจะประสูติ
ฟ้าหญิงกำลังจะคลอดลูกเพคะ
จะคลอดลูก
เพคะ
สยมจะออกมาเหรอลูก
เสด็จแม่
แม่จะคลอดน้องแล้ว
องค์ราชบุตรออกไปข้างนอกก่อนไหมคะฝ่าบาท
พระสิโบ
เอาเลยครับเกิดการวุ่นวายแล้วครับ
ดูแลเสด็จแม่ดีนะ
เกิดความเป็นห่วง
ใจดีๆนะ
แม่จะคลอดน้องแล้ว
เสด็จแม่จะเป็นอะไรหรือเปล่าพะยะค่ะ
วน รันจวนจิต
เอ้ย
นอนบิด ดิ้
หายใจลึกๆนะเชียงโฉม
นรน
เดี๋ยวพี่สีโพนะจะดูแลเป็นอย่างดี
ทนไม่ไหว น้ำแตกเลือดสาด
พระสิโบ
เลือดสาดแทบขาดใจ
เสด็จแม่
ลมเบ่งไล่
ไม่เป็นไรเลยพะยะค่ะ
ได้ จุด ประสูติ
พระสิโบ
เสียโฉม เสียโฉมน้อง
ทุกคนก็ใจจดใจจ่อ อยากรู้ว่า จะเป็นราชธิดาหรือว่าราชบุตร
เสด็จแม่ เสด็จแม่
และแล้ว พระนางเชียงโฉมก็ประสูติมาแล้ว เป็นหน้าที่ของแม่นางสีโบ นี่ครับ
ชม
สิโบ
เออฝ่าบาทเพคะ
เป็นไงบ้าง
คลอดลูกแล้วเพคะ
ไปไป
เดี๋ยวหม่อมฉันขอไปชำระล้างร่างกายก่อนนะเพคะ
เสด็จแม่
เสียงโฉม เสียงโฉมน้อง
เสด็จแม่
เป็นยังไงบ้าง
เป็นอะไรหรือเปล่าพะยะค่ะ
เว้ยพอแล้วเว้ย
เสด็จแม่ เป็นอะไรหรือเปล่าพะยะค่ะ
ผู้ชายวันเนี้ย
เสด็จแม่
ไอ้มึงเอาอะไรมาจังเลย
เสียงโฉม
ใส่ลกใส่ลกเด็ก
เป็นยังไงบ้าง
สยม
เอาหม้อน้อยๆพอแล้ว
เจ้าพี่
โหเหนื่อยเลย
หม่อมฉันคลอดลูกคราวนี้
เสด็จแม่ เป็นอะไรหรือเปล่าพะยะค่ะ
เจ็บปวดไปทั้งเรือนร่าง
คอยังวะ
เจ็บเทียนใจแทบขาดนี่แหละเพคะ
พอแล้วพอแล้ว
ทุกคนก็ใจจดใจจ่อ
ไม่เป็นไรนะเชียงโฉมน้อง
อยากจะรู้ว่าเป็นหญิงหรือชาย
จะไม่เป็นไรต้องเป็นลูกของเรา เสียงโฉมปลอดภัยลูกเราปลอดภัยพี่ก็ดีใจแล้ว
แต่หม่อมฉัน
แต่คนที่รู้เป็นคนแรกก็คือนางสีโบครับ
น้องต้องเป็นผู้ชายแน่ๆเลยพะยะค่ะ
ได้ชำระล้างร่างกายเด็กแล้ว
เสด็จพ่อ ว่าหรือเปล่าพะยะค่ะว่าน้องน่ะต้องเป็นผู้ชายแน่ๆไม่อย่างนั้นเสด็จแม่น่ะไม่เหนื่อยขนาดนี้หรอกพะยะค่ะ
โอ้
นั่นสิลูก
ไม่ไหวเลย
ใช่ไหมท่านลุงน้องเป็นผู้ชายแน่ๆเลยท่านลุง
อ้าว
ผู้ชาย
พี่สีโบ ทำไมไวจังเลยเนาะ เพิ่งเข้าไปเมื่อครู่นี้ แล้ว ออกมา สีหน้าตา
ชำระล้างร่างกายเรียบร้อยแล้วเพคะ เอ่อ
พี่สีโบ ลูกของฉันเชียงโฉม เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจ๊ะ
หม่อมฉันสีโบ
ผู้ชายใช่หรือเปล่าป้าสีโบ
ให้คำตอบไม่ได้ ฟ้าหญิงกับบาบาททอดพระเนตรดูเองแล้วเพคะ
ผู้ชายแน่ๆเลย ผู้ชายแน่ๆเลยพะยะค่ะ
เลยส่งสายเลือด
ต้องหน้าตาคล้ายสยมอย่างแน่นอนเลยเนาะ
ของพระนางเชียงโฉมให้กับพระนางได้ชม
ท่านลุงว่าเป็นผู้ชายใช่ไหม
พร้อมกันทุกคน
ไหนดูซิเสียง
อยู่แล้วพี่โยม
ป้าสีโบ
โฉม
สยม
ผู้ชายอยู่แล้ว
เป็นผู้ชายใช่หรือเปล่า
เจ้าพี่ ดูพร้อมๆกันเลยนะเพคะ
ดูสิเนี่ย
และแล้ว
หน้าตาน่ารักคล้ายสยมเลยเนาะ
พระนางเชียงโฉมถึงกับตกใจ
ไม่
สร้างความโศกเศร้าเสียใจกับพระนาง
เสด็จแม่ ไม่นะพะยะค่ะ
และแล้ว
เสด็จแม่
ใช่
ป้าสีโบช่วยสยมด้วย
ที่เชียงโฉม กูพระขุนเป็นราย เคยสาปแช่งมึงเอาไว้
เสด็จแม่อย่าเป็นไรเลยพะยะค่ะ
ยามใดที่มึงมีลูกเป็นผู้หญิง
เสด็จแม่ต้องไม่เป็นไร
ลูกของมึงจะต้องพิการทางร่างกาย แต่สำหรับตัวมึง
ป้าสีโบช่วยสยมด้วย
จะต้องตายจากลูกมึงจะต้องตายจากผัว
เสด็จแม่เป็นไรพะยะค่ะ เสด็จแม่
และแล้ว
เสียงโฉม
ดวงวิญญาณของพระนางเชียงโฉม
เสด็จแม่ เสด็จแม่ เสด็จแม่
ก็หลุดลอยออกจากร่าง
เสด็จแม่
ไปสิงสถิตอยู่ที่ป่าช้าวัดเทพพล
ไม่เสด็จแม่
นี่ครับ
ฟ้าหญิงเจียงทอง
เล่นลิเกซะเสร็จไปหนึ่งแล้วตอนนี้
เสด็จแม่ อย่าเป็นไร สิพะยะค่ะ เสด็จแม่ต้องไม่เป็นอะไรนะพะยะค่ะเสด็จแม่
คำสาปแช่งของพระขุนเมงรายเป็นความจริง นี่ครับ
เสด็จแม่ต้องไม่เป็นไรนะพะยะค่ะเสด็จแม่ เสด็จแม่ฟื้นขึ้นมาสิพะยะค่ะ ฟื้นขึ้นมาคุยกับสยมสิพะยะค่ะเสด็จแม่
สยม สยมฟังพ่อสิลูก
เสด็จแม่อย่าทิ้งสยมไปนะพะยะค่ะเสด็จแม่
จะมาร้องเรียกแม่เจ้าตอนนี้
เสด็จแม่ฟื้นขึ้นมาสิพะยะค่ะ
มันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วลูก
เสด็จแม่
แม่เจ้า คงไปสบายแล้วลูกสยม
เสด็จแม่ ไม่เสด็จแม่อย่าทิ้งสยมไปสิพะยะค่ะ เสด็จพ่อ ถ้าหากว่าเสด็จแม่ไม่ออกน้องมันเป็นผู้หญิง เสด็จแม่ก็คงไม่ตายใช่ไหมพะยะค่ะเสด็จพ่อ
สยม
อย่าพูดแบบนั้นนะเพคะ
ใช่ไหมพะยะค่ะ
ทำไมเจ้าคิดอย่างนั้น
ที่เสด็จแม่ตาย
มันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเลยนะลูก
เพราะว่าเสด็จแม่ออกน้องมาเป็นผู้หญิงใช่ไหมพะยะค่ะเสด็จพ่อ
ไม่เป็นความจริง
ราชบุตร
น้องเจ้าไม่ได้เกิดมาแล้วทำให้แม่เจ้าตาย
ไม่
สยมลูก
อย่าคิดอย่างนี้เลยนะเพคะ ราชบุตร
ป้าสีโบ สยมขอดูน้องหน่อย
เพคะ
สยม น้องอย่างเล็ก ระวังนะลูกนะ
ค่อยๆนะเพคะ
ป้าสีโบ สยมลูก
น้องเกิดมา หน้าตาก็น่ารัก แต่เสียอย่างเดียว ที่เจ้าต้องพิการ พอเจ้าเกิดมา
สยม
เจ้าก็ทำให้แม่ต้องตาย
สยม
อีน้องชั่วจะอยู่เลย
หวังจะเอาชีวิตน้อง ผู้เป็นบิดาลงโทษราชบุตรสยม เป็นครั้งแรกที่พระองค์ได้ลงไม้ลงมือกับราชบุตร ปกป้องพระราชธิดา